เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ
สอง สองครึ่ง สองนิด โอเคค่ะหนึ่งสองสาม
ค่ะ
อ้าว ยังค่ะยังค่ะ
ยัง เจ้าเจ้าสาวขอหลอกนิดนึงค่ะเจ้าสาวค่ะ เอาใหม่นะคะเอาใหม่เอาใหม่
<laughs> มาลุ้นกันนะคะ ว่าใครจะได้ช่อดอกไม้จากเจ้าสาวนะคะ ใกล้หน่อยนะคะ
โอเคค่ะเอาอีกครั้งนะคะอีกครั้งค่ะอ่ะหนึ่ง สอง สองครึ่ง โอเคค่ะหนึ่งสองสามย่น อันนี้อันนี้ก็หลอกเหมือนกัน เอาจริงแล้วเจ้าสาวบอกว่าเอาจริงแล้วจริงๆโอเคค่ะอันหนึ่งสองสามย่น
เอาจริงแล้วนะคะ เราได้แล้วค่ะผู้โชคดีของเราในวันนี้นะคะ
และแล้วและแล้วเราก็ได้ผู้โชคดีของเราเชิญขึ้นบนเวทีนะคะผู้โชคดีของเราค่ะ
ทางนู้นเลยค่ะ เราได้สาวสวยนะคะเรามา ลองสอบถาม ผู้โชคดีของเรากันวันนี้มาสัมภาษณ์กันค่ะ
สอบถามผู้โชคดีเล็กๆน้อยๆ
อย่างน้อยก็รู้ว่าเป็นสาวสวยแล้วค่ะอ่ามาถามกันค่ะ
ขออนุญาตถามค่ะเป็นใครมาจากไหนแล้วก็เกี่ยวข้องยังไงกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวในวันนี้คะ
ซื้อวันนี้แล้วก็ รวยวิก
ค่ะก็อ่าชื่อเค้กค่ะ
วะ
เป็นน้องพี่เมย์ค่ะ
น้องน้องสาวแท้ๆหรือว่ายังไงคะ
ก็เป็นลูกพี่ลูกน้องค่ะ
อ๋อเป็นคนที่นี่เองโอเคค่ะ
ใช่ค่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะว่าทำงานอะไรยังไง
ค่ะก็ชื่อละออทิพย์ปาทองมีนะคะ ก็คือปัจจุบันอ่าปัจจุบันทำงานเป็นพยาบาลวิชาชีพที่อ่าโรงพยาบาลศูนย์สกลนครค่ะ
โสดไหมคะโสดไหมคะ
โสดค่ะ
ว้าวสาวโสดของเรายินจะจะแต่งเลยหรือยังคะ ถ้าถ้าถ้ามีคือแต่งเลยใช่ไหมคะโอเคค่ะ
ยังยังรอเสียก่อนรอเสียก่อนจะแต่ง
อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายรูปกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวกันเล็กน้อยค่ะ
รอเสียก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนลงขอให้ผู้โชคดีของเรากล่าวคำอวยพรหรือว่าพูดอะไรเล็กๆน้อยๆกับเจ้าเจ้าบ่าวเจ้าสาวของเรา
ยังมาคือคือน้ำมันน่ะ
ค่ะ ก็ขอให้พี่เมย์กับพี่ซุงอ่าครองรักกันนานๆแล้วก็
นี่ก็ก็มากินกันนี่มาคือคือ
มีเบบีไวๆนะคะ
เอโอเคค่ะเป็นคำที่ซึ้งเหลือเกินขอบคุณค่ะ
ดี
ต่อไปนะคะขออนุญาตให้ทั้งเจ้าบ่าวแล้วก็เจ้าสาวได้ลงไป
ค่ะ สวยนะคะซุ้ม
พักผ่อนตามอัธยาศัยนะคะ
ซุ้มดอกไม้นะคะแบบ
ทีนี้ใครที่ยังไม่ได้ถ่ายรูปกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวกันนะคะ
มีแต่คนสวยๆนะคะ งานนี้
ผู้เว้าดีได้ละบ่
ค่ะ
โสดอยู่บ่
ค่ะ
สำหรับค่ำงานในค่ำคืนนี้นะคะ
ค่ะมา
เป็นงานของคุณถุงมีแล้วก็คุณซุง
งาน
พวกเราทางทีมของเจ้าภาพนะคะ แล้วก็ของพิธีกร ถ้ามีส่วนผิดพลาดประการใดพวกเราก็ขออนุญาตอภัยในที่นี้ด้วยนะคะ
<laughs> โอ้ยโอ้ย
สำหรับเราสองคนนะคะ ต้องถือโอกาสลาเวทีแล้วก็ลาทุกๆคนในช่วงเวลานี้ แล้วก็ขอส่งมอบทุกอย่างให้กับ
ติดยาละ
นักดนตรีของเรานะคะ ได้เพลิดเพลินไปกับการฟังดนตรีไปด้วย แล้วก็ทานอาหารอย่างอร่อยไปด้วยนะคะ
สวย
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แสงนีออนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวย ค่ะ อันนี้เป็นพิธีพิธีคนในเมืองนะคะ ถ้าบ้านนอกเฮาก็สิเป็นอีกแบบนึงนะคะ บ้านเฮาสิบ่ได้ตัดซุ้มแบบนี้นะ บ้านนอกเฮานะคะ <laughs> ค่ะ มากินข้าวนำกันเด้อค่ะ นี่บ้านเฮากินแบบนี้นะคะบ่ได้ว่า อาหารอร่อยมาก ยำ ค่ะ มากินข้าวนำกัน แซ่บหลายแซ่บหลาย มากับแม่แบมนะคะ แม่แบม สวัสดีค่ะ กำลังกินอยู่มามาค่ะ กินข้าว อันนี้ก็ป้าแพ้ อันนี้ก็พี่เติบนะคะ แม่กันเนี่ยแม่ ผู้ใหญ่บ้านกกตูมแล้วนะคะ ค่ะ มาก็เห็นก็เลยเอาเลยโต๊ะนี้แหละเรา <laughs> เออ ค่ะ ค่ะ มากินข้าวนำกันเนอะ ค่ะ อาหารอร่อยมากโต๊ะจีนหรูหราอลังการแล้วค่ะ อืม นี่ ยายน้อย ขออีกไหมยำนะ
จะขอได้ก็ขอละแม่
เฮ้อเสริมได้ไหมล่ะ
หาเราว่าเอาอีกบ่ได้ได้ละค่ะ
บ่
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลย
เดี๋ยวมาดูซุ้มนี้นะคะ สวย ค่ะ อันนี้จะเป็นคุณแม่ คุณแม่นะคะ คุณประเวกเนาะ
สวัสดีนะครับครับผมใช่ครับ
อันนี้จะเป็น ห้องเจ้าสาว ค่ะ บริเวณ สวย บริเวณบ้านเฮากับ
ในคืนที่ฟ้าเต็มไปด้วยแสงไฟ
บริเวณพื้นที่กว้าง
เราโอบกอดกันและมองไปบนฟ้า
น่ารักเนาะ
ไกล สุดหัวใจ
ดูแล้วดีใจปลื้มใจค่ะ
สุดสายตา
ค่ะสาธุขอให้น้อง
มีแต่ เรา
คู่ครองกันมายอดทองกระบองยอดเพชรเด้อค่ะเฮาก็ได้แต่คำอวยพรเนาะค่ะเนาะ
เมื่อฉันล่องลอยและมองความรักให
ก็ดีใจ้นำน้องนอนหลานๆนะคะ
กัน ขอบคุณวันนี้ที่คอยดูแลรักฉัน
เห็นน้องมีความสุขเฮาก็ดีใจ ค่ะ
จากหัวใจ
สาธุ
จากนี้ไป มีแต่
คนเยอะนะ คาสิมีนักร้องคอนเสิร์ต
เธอ ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหม
ติดแดงหรือติดเหลืองหนูก็ไม่รู้นะเนี่ย <laughs> ค่ะ
ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จากนี้
ค่ะ เดี๋ยวฟังเพลงกัน
ตลอดไป โอ้โอ้ Yeah. แม้มีบางครั้งฉันทำให้เธอเสียใจ และทุกๆครั้งเธอก็จะมองเข้าไป
ดูคอนเสิร์ตกัน ค่ะ
เธอเข้าใจ ให้อภัย